โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมด้วยนะ วันนี้อยู่ใน map ของ อะไรวะจำชื่อไม่ได้ชื่อ map อะไรวะ แต่ว่าเดี๋ยวขึ้นดูไปดูแล้วนะ map อันนี้นะครับเป็น map ใหม่ของ map Moodeng Fruit นั่นเองซึ่งตอนนี้ map Moodeng Fruit อย่างที่ผมทำคลิปบอกนะว่าเป็น map เขาเลิกอัปเดตแล้วมาเปิด map ใหม่นะครับผมนะก็แบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ตึงนะครับผมระบบดีมากนะผมก็มาเล่นได้นะครับผมนะก็วันนี้จะมาสอนทำดาบซองจินอูนะครับผมใน map นี้นั่นเองนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะ มาก่อนจะไปซีสอนไปสอนหาแล้วเราจะไปรีวิว skill ก่อนนะผมในส่วนของ skill นะแล้วไป ตัวเขาตัวกูได้กันมาช่างมันนะโอเคมา skill นะของดอกสาวดาบซองจินอูนะผมนะอ้าวทำไมตัวเข้าตัวกูรัวๆเลยอ่ะ ก็นะ มาการฟันก็จะเป็นแบบนี้นะจะมีแบบว่ามีสีแดงกับสีฟ้านะเป็นการสลับนะ มานี่ครับผมนะอ่ะต่อไป skill Z นะผมนะ skill Z เลยนะฮะ เป็นการปาดแล้วก็ฟันเป็นกากบาทประมาณนี้นะผมนะโอ้โหดูนะให้ดูแบบนี้นะ อ่ะดูนะ นี่นะประมาณนี้นะครับผมนะ มาต่อไปนะผมเป็น skill X นะครับผมนะ นี่เป็นการ บีบน้ำแข็งนะเป็นการบีบน้ำแข็งนะ เป็นการใช้ดาบของริวจินอูนะเพื่อเป็นการบีบน้ำแข็งเนี่ยนี่นะประมาณนี้ ก็ต่อไป skill C ครับผม skill C เป็นการฟันรัวๆนะครับผมนะเป็นการแบบว่าฟันแบบว่าชิงชงชิงชงเลยนะคนดูนะ ซึ่ง ดาบนี้ damage เป็นแสนนะขนาดผมเวลแค่ 1,500 ยังไม่ตันนะครับผม damage เป็นแสนนะคนดู มา ต่อไป skill สุดท้าย skill V ครับผมซึ่ง skill นี้ damage นะ200,000นะฮะ นี่หมายถึงเวลของผมแค่1,000นะครับ damage 200,000นะ skill V นะครับผมอ่ะดูแล้ว นี่นะ โคตรเท่นะเรื่อง cooldown โคตรเร็วโคตร cooldown แบบเร็วชิบหายนะแบบว่าแค่5วิอ่ะ ดูนะเนี่ย skill นี้ถ้าโดนกับบอสนะ damage เป็นแสนเป็น200,000นะขนาดเวลแค่1,000เดียวนะ โคตรตึงนะโอเควิธีการหาเอาอย่างแรกเลยให้ทุกคนนะผม อย่างแรกเลยนะผมให้ทุกคนไปที่เกาะอะไรวะเกาะแคนดี้นะซึ่งอยู่นี้นะเกาะแคนดี้มันจะมีวัดโทจิเกิดนะให้ทุกคนไปเกาะแคนดี้เลยนะผมนะ พอทุกคนมาถึงที่เกาะแคนดี้นะให้ทุกคนนะผมนะมาดูที่ตัวละคร NPC ซองจินอูตรงนี้นะผมนะมันจะบอกว่าคุณนะอย่างแรกเลยนะเบื้องต้นต้องมีเงิน5ล้านแล้วก็มี gem 1,500 นะผมนะ แล้วก็อุปกรณ์อย่างแรกนะที่ต้องใช้ในการทำนะก็คือ Shadow อะไรสักอย่างนะต้องใช้3อันซึ่งไอเนี่ยไอ Shadow เนี่ยครับผมมันเป็น orb สีม่วงๆผมจะเอาให้ดูนะผมนะ หนึ่งเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นลูกกลมๆสีม่วงๆนะซึ่งไอเนี่ยต้องการ3อันนะให้ทุกคนนะมาตีพวกมอนตรงนี้ผมจะมีโอกาส drop 8%นะให้ทุกคนหามา3อันนะผมนะพวกมอนตรงนี้ อ่ะตีไปเลยครับ3%นะอ่ะต่อไปเลยก็คือนะผมไอ อะไรวะเป็นถ้วยนะเป็นถ้วยสีดำๆนะผมนะขอจะให้ดูนะเนี่ยครับเป็นถ้วยสีดำๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยเป็นถ้วยสีดำๆนะฮะ ซึ่งอันนี้ครับผมให้ทุกคนนะไปตีบอสซองจินอูนะเพื่อ ได้นะผมนะซึ่งบอสซองจินอูเสกยังไงนะอย่างแรกเลยให้ทุกคนไปที่เกาะทหารเรือนะผมนะเพื่อเอาวัตถุดิบในการเสกบอสซองจินอูนะผมนะ อ่ะอย่างแรกเลยทุกคนไปที่เกาะนี้นะผมนะจะมีบอส อาคาอินุนะเกิดนะผมนะให้ทุกคนนะตีบอสอาคาอินุไปนะจนกว่าจะ drop พวกตั๋วนะฮะตั๋วเนี่ยครับที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยโอกาส drop ตั๋ว12% นะและแอดมินเชิญเสกผมมาทำไมตรงเนี้ย นะพอทุกคนมีตั๋วนะผมให้ทุกคนหาตั๋วจากบอสอาคาอินุนะตีไปจนกว่าจะได้ตั๋ว25 อันนะให้ทุกคนมาที่ NPC ตัวนี้ผมจะมี NPC ตรงนี้ให้ทุกคนกดครับผมนะให้ทุกคนนะผมใช้ตั๋วนะผม25 ใบแล้วก็ gem 250 ในการเสกบอสซองจินอูนะซึ่งนี่คือหน้าตาของบอสซองจินอูนะนี่นะเนี่ยเอาหายไปแล้วเนี่ยก็ เนี่ยหน้าตาบอสซองจินอูนะผมก็เป็นประมาณนี้ให้ทุกคนตีอ่ะ กูตาย อุตส่าห์ผมขอเลือดฟรีดีครับ นะก็ ให้ทุกคนตีนะจนกว่าจะ drop ในส่วนของ ไอ้ถ้วยสีดำฮะอ่ะแป๊บนึง ตีจนกว่าจะ drop ถ้วยสีดำอันนี้นะครับผมนะ ตีไปเลยนะจนกว่าจะ drop เจ้าถ้วยสีดำอันนี้นะครับผมนะ อย่างต่อไปนะที่ทุกคนต้องการนะครับในการใช้ทำซองจิวก็คือในส่วนของ Dark Fragment ก็คือไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนะอ่ะ อย่างแรกเลยอ่ะผมลืมบอกไปไอ้ถ้วยนี้ต้องการประมาณ ต้องการประมาณ1อันนะผมแล้วก็ไอ้ Dark อันนี้ครับผมต้องการทั้งหมด3อันนะซึ่งไอ้ Dark อันนี้นะผมหาจากไหนนะ Dark อันนี้ก็หาจากการตีซองจินอูเหมือนกันนะผมสองสิ่งนี้นะผมหาจากการตีซองจินอูเหมือนกันนะผมอ่ะ อย่างต่อไปนะผมในการทำซองจินอูนะผมนะก็คืออย่างต่อไปในการทำซองจินอูก็คือไอ้ Dark นี่นะผม Dark อะไรสักอย่างนี่นะ Dark เคี้ยอะไรไม่รู้นะผมนะก็ เป็นสิ่งสุดท้ายในการทำดาบซองจินอูนะซึ่งไอ้ Dark นี่นะหาจากเกาะสโนนะอ่ะเกาะสโนไปทางไหนนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะอ่ะซึ่งเกาะสโนอ้าวมืดเหรอ เกาะสโนนะผมก็ อยู่ตรงนี้ผมนี่เกาะสโนอยู่ตรงนี้นะครับนะให้ทุกคนไปตรงนี้เลยนะครับผมนะเกาะสโน อ่ะ ให้ทุกคนมาที่เกาะนี้นะผมนะให้ทุกคนมาตรงไอ้มอนสีขาวๆตรงนี้นะผมนะนี่ครับผมเป็นตัวที่ตีแล้วได้ drop ไอ้ Dark Stone สักอย่างนี้นะผมให้ทุกคนหาไอ้ Dark Stone นี่จากมอนพวกนี้นะผมซึ่ง โอกาส drop อยู่ที่ 10% นั่นเองนะผมนะก็หากี่ชิ้นกูจำไม่ได้นะก็หาไปเลยนะผมนะโอเคประมาณนี้ครับสำหรับวัตถุดิบในการทำซองจินอูก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็ถ้าทุกคนมีวัตถุดิบครบนะก็คือไอ้ Shadow นะแล้ว3อันแล้วก็ถ้วยสีดำ1อันแล้วก็ Dark อันเนี้ยผมใช้5อันนะที่ตี snow นะแล้วก็ไอ้ Dark Fragment นะครับผม1อันนะจากการตีซองจินอูแล้วก็ไอ้ถ้วยสีดำก็หาจากการตีซองจินอูนะครับผมแล้วก็ Dark ก็หาจากการตีซองจินอูนะแล้วก็เงิน5ล้านแล้วก็ 1,500 gem นะแล้วก็กดไปเลยนะไม่ต้องเอาของออกจากกระเป๋านะคนดูย้ำนะไม่ต้องเอาของออกจากกระเป๋านะผู้ชมนะ สามารถกดซื้อได้เลยนะถ้าคนมีของครบนะกดซื้อไปแล้วก็จะได้ดาบ ซองจินอูมาแล้วนะผมนะมานี่นะผมคลิปนี้มาวันนี้นะผมน่าจะละเอียดอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคก็คลิปนี้นะผมขอ50ไลค์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะลิงก์ map อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคบ๊ายบายครับผม